ลุง กุ้ยช่ายทอดไม่ได้กินนานแล้ว
ลงปองปองปอง
โอ้น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะทุกคน
ห้าตัวบอลเอาแบบนี้หนึ่งแล้ว
กะปิจากกระบี่ อันละหกสิบบาทนะคะ
เฮ้ยมีทาร์ตไข่ด้วย เอาไหม
อืมเอาสิ เอาสิ ทาร์ตไข่
มีฟิลเตอร์ ที่ใส่
ให้จบๆไปเลย
ใส่นะเนี่ย
หาเงินเติมน้ำมันกับซ่อมรถ
เติมน้ำมันไปทำงานกับซ่อมรถเราหมดแล้ว คนเราทำงานเพื่อหาเงินมาเติมน้ำมันไปทำงาน <laughs> เข้าใจไหม เนี่ย อย่างเราอะ ทำงานเพื่อหาเงินเติมน้ำมันไปทำงาน อันนี้เดินอยู่ในป่าโกงกางที่สะพานหินนะ ว้าว แต่ถ้าสังเกตเขาเรียกว่าสังเกตความอะไรนะความเบียดความ หมองอะ ความหมองของอากาศอะ มันจะเห็น นั่นแหละอยากได้ก็